ฮัลโหล ไฮไฮ ทักทายทุกคนกันด้วยนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับเกม Creaks ของเรานั่นเอง ซึ่งเราเล่นไว้ถึงนี่นะคะ อยู่ประมาณซีนที่เจ็ดนะทุกคน ที่เราเล่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลย part สอง มาไขปริศนาไปกับคุณ Creaks ของเรานั่นเองนะคะ ไปต่อกันเล่นยังไงนะลืมละ อ่า อันนี้ลงบันได แล้วก็ลื่นสเก็ต โอเค ตกลงไปเจอหมาสองตัว ปึ๊บ ยังไงต่อทุกคน อ๋อ อันนี้มันเป็นคัตซีนใช่ไหม แล้วเราก็ต้องเดินมาทางนี้อ๋อ เราต้องเปิดไฟ โอเค แล้วเราก็ถึงข้ามไปได้นะคะ ไปต่อยังไงนะ โอเค มาทางนี้ อ๋อ นี่ไง เรามาเจอเจ้าหมาตัวนี้ เรียบร้อย โอเค โหลดเกมแล้วนะคะ แล้วเราก็สงสัยว่าตอนที่เราเจอกรอบรูปนะทุกคน มันต้องไปเก็บกรอบรูปหรือเปล่า มันจะไปได้กี่ด่านเนี่ยแบบนี้ ถ้าเล่นแบบนี้ ขึ้นไป วิ่ง มา โอเค ได้แล้ว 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 แล้วทีนี้เราก็ต้องล่อตัวนี้มาทางนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องเปิดไฟข้างล่าง โอ้โดนอีกแล้ว มันต้องไปเริ่มใหม่ตรงไหนเนี่ย เอาไปตั้งสติไป มา ขึ้น ขึ้น เดิน มานี่ ลง โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน เราก็จะ รอเจ้าตัวนี้ มานี่เร็ว เออ easy แล้วเราก็ขึ้น ยึบ เฮ้ย เราผ่านแล้ว โอ้ย เพียงแค่ตั้งใจเท่านั้น มันก็ผ่านได้ในเทคเดียว มาแล้ว มาแล้ว ตรงนี้จะมีอะไรรออยู่ มีของให้เก็บไหมครับผม ขึ้นมาแล้ว มีหมาสองตัว แล้วก็มีปุ่ม อุ้ย หัวกะโหลกหัวเราะ อู้ น่ากลัว อันนี้มีให้เลื่อน นี่ไงทุกคน อืม มันต้องยังไงนะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกัน ตัวนี้เปิดไฟตรงนี้ มีหมาอยู่ข้างล่าง ตัวนี้เปิดไฟตรงนี้ มีหมาอยู่ข้างล่าง อืม น่าจะให้หมาสองตัวเนี่ยมาเหยียบนะคะ แล้วเราก็ ลงไปข้างล่าง แต่ว่า เราจะไปล่อหมายังไงอ่ะ เดี๋ยวลองไปหมุน ตัวนี้ดูก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเราก็ดูว่า บันไดขึ้นไปต่อได้ไหม ไม่ได้ อ่า สวัสดีหมา ถ้ามันมาแบบนี้เรา เราจะหนีไม่ทันนะทุกคน จะทำยังไงให้หมามาก่อน อืม คิดไม่ออกเลยอ่ะ งั้นลอง ฝั่งนี้ คิดไม่ออกจริงนะเนี่ย เฮ้ย เห็นไหมเราตกมาหมาจะกินเลยนะคะ เราจะทำยังไงอะตรงนี้ อืม นึกไม่ออกเลยแฮะ อืม เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าหมามันจะวิ่งไปถึงตรงไหน เพราะว่าเราปิดฝั่งนั้นไว้แล้ว อืม มันลงตรงนี้ได้แค่ที่เดียวเองทุกคน งงจัง มันมีอะไรอีกไหมอ่ะ ที่มัน อืม เอาหัวแป๊บ มันยังไงนะ โอ้ย ทำไมด่านนี้ยากจัง คิดไม่ออกเลย ทำยังไงเราจะลงไปตรงนั้นโดยที่หมามันไม่กัดเราได้คะเนี่ย อ๋อ เรารู้ละ โอเค ไปเปิดอันนี้ก่อน เราทำให้หมามาพร้อมกันเหรอ ต้องทำสองตัวพร้อมกันนี้เหรอ งั้นก็ต้องเอาฝั่งนั้นก่อน โอ้ยยากจังวะ มาหน่อยเพื่อน เออ เออ โอ้ยยากอ่ะ อู้เราไม่ไหวกับด่านนี้แล้วทุกคน ด้วยสมองอันน้อยนิด มามา แล้วก็หมู โอเค เราปิดหมาไว้แล้ว แล้วก็ลงมาทางนี้ แล้วไงต่อ หมาไปอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ดูซิมันทำยังไง เฮ้ย มันมาเหยียบสองอันแล้วเพื่อนเพื่อน เฮ้ย เราทำได้ เย้ โอ้ย ผ่านสักทีเกือบลบเกมทิ้งแล้ว พักซีนมาทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เหมือนนกเลย เกิดอะไรขึ้น เรายังลงไม่ได้นะ บันไดมันบังคับให้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน แต่เหมือนกับเราจะเจอใครสักคนแล้วนะ อันนี้เจอเจ้าหมาอีกแล้ว โอเคมาทางนี้เราก็ขึ้นนะคะ อ่า ชินแล้ว คุณไม่ได้กินผมหรอก มาครับคุณหมา เฮ้ย อันนี้ไม่มีทางลง อันนี้ทำยังไง อันนี้เราน่าจะต้องทำให้หมากลายเป็นตู้ ใช่ ต้องให้ตัวนี้ มันล่อตัวนี้มาแล้วให้มันยืนอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ขึ้นบันไดไปนะ มาไหนครับ ที่จะทำไงให้มันอยู่ตรงนี้ แปลว่าเราต้องลงบันไดตรงนี้สินะ โอเค ขึ้นบันไดได้แล้วทุกคน เย่ ด่านนี้ไม่เท่าไหร่ ข้างบนมีแสงไฟและคัตซีนมาอีกแล้ว ใช่ไหม เราขยับไม่ได้ ได้แล้ว โอเค อันนี้อะไรเอ่ย ว้าว อ่า อันนี้เหมือนหุ่นเชิดนะคะ เอ้ย สะดุด แล้วไงต่อ วิไม่เหมือนกันนี่ รอบนี้เป็นหม้อนะทุกคน อันนี้จะเป็นอะไร เป็นหินนะคะ เราช่วยเขาได้หรือเปล่าเนี่ย ขอดูรอบสาม อ่ะเป็นหม้อ น่าจะเป็นหม้อสลับกับหิน โอเค ไม่มีอะไร เรา เราเก็บได้ไหมอะ ทำไมมันไม่ขึ้นปลดล็อก achievement หรืออะไรเลย มันเก็บได้ไหมคะ เราสงสัย ใครรู้บ้าง เม้นบอกหน่อยนะคะว่า ไอ้พวกอย่างเงี้ยที่เราเจอแล้วก็กรอบรูปที่เป็นรูปผู้ชายเล่นว่าวให้ผู้หญิงดูเนี่ย มันเก็บได้ไหม ถ้ารู้ก็บอกกันด้วยนะคะ ดูตุ๊กตาหมีกับม้าสิคะ หลอนมาก อันนี้บังคับลงนะทุกคน มีหมาฝั่งนั้นหนึ่งตัว ข้างล่างอีกหนึ่ง มีบันไดด้วยนะคะ มันเริ่มมีความหุ่นยนต์แล้วทุกคน หุ่นยนต์หรือหุ่นก็ไม่รู้ อืม ตรงนี้ลงได้ ไม่เปิดไฟได้ เปิดไฟตรงนี้ได้ อ๋อ เราก็เลื่อนตู้มาตรงนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูปุ่มไฟใหม่แล้วกันงั้น เอาใหม่ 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 อ่า ไฟตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้คือข้างบน งั้นเราต้องเปิดแค่ตรงนี้ ทำยังไงให้มันไม่กัดเราอ่ะ เอ๊ะ มันเลื่อนยังไงให้ไม่กัดอ่ะ งั้นห้ามปิดไฟเปล่า ห้ามเปิดไฟ อุ้ย พอเลื่อนมามันกัดเลยนะคะ โอ้ my god เอาใหม่ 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 ต้องเอาอันนี้ลงก่อน เราจะทำให้ผ่านในเทคเดียวให้ได้ เราก็ลง เปิดไฟ แล้วก็ขึ้น พอขึ้นเสร็จเราก็ไปยกสะพานขึ้นนะคะ สะพานขึ้นแล้วเราก็ลงใหม่อีกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ไปปิดไฟดวงนี้ แล้วเราก็มาหวัดดีเจ้าหมา หมาไม่วิ่งอ่ะ มาหน่อย เกาหัวให้ดูแล้วเนี่ย เร็ว โอ้ เรากดไม่ทันอีกแล้ว โรคอะไรเนี่ย โอเค ทันแล้ว ทันแล้ว เกือบ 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 แล้วเราก็ ยังไงต่อ แล้วเราก็เปิดไฟเหรอ ไม่ใช่ดิ ยังไงอะ อ่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันนะคะ พอเราปิดปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นหมา แล้ว มันก็ไม่ได้เหยียบตรงนี้อ่ะทุกคน ทำไงดีวะ งง งงจัดจัด อุ้ย เราจะทำยังไงให้มันอยู่ตรงนี้ได้อะ เออ ยากอีกแล้ว อืม เหมือนจะต้องขึ้นไปปิดไฟ เอ่อ ปิดตรงนี้แล้วเราก็ล่อหมา แล้วเราก็ลง อ้าว หมาถึงนะคะ แล้วเราจะต้องให้หมาน่ะมันมายืนตรงบันหน้าบันไดนี้เว้ยทุกคน เฮ้ย ขึ้นได้แล้ว ไปเลย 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 เฮ้ย ผ่านแบบงงๆ เอาใหม่ทุกคน อ้าว ลืม ขอเทคเดียว ขอเทคเดียวเท่านั้น ยังไงนะ เราต้องเอาไอ้นี่ลงใช่ไหม แล้วเราก็เอาอันนี้ขึ้นก่อน เพื่อที่เราจะหมุนอันนี้ขึ้น แล้วเราจะได้โดดลง โดดลงได้ แล้วเอาอันนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็ลงไปล่อหมามา สวัสดีเจ้าหมาตาเดียววิ่งมาสิเจ้า โอเค แล้วเราก็ขึ้นบันไดไปทางนี้ โอเคเราต้องหยิบโต๊ะมาเลื่อน เลื่อนมาตรงนี้มันจะเห่าไหมปึ๊บ ได้อยู่ แต่ว่าเราต้องใช้อีกตัวหนึ่งเพื่อที่ เพื่อที่เจ้าตัวข้างบนมันจะนิ่งเป็น เป็นโต๊ะนะคะ โอ้โห ด่านนี้ซับซ้อนยิ่งนัก ไปจ้า เราต้องไปล่อหมาฝั่งนู้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอเค เราก็เอาอันนี้ขึ้น อย่างทีแรกเราต้องล่อมาก่อน แล้วเราค่อยขังมันไว้ โอเค ไป ล่อ มาแล้ว ขัง ขังเรียบร้อย แล้วเราจะให้ เราจะล่อมันไปทางนู้นนะทุกคน แล้วเราก็เปิดไฟ โอเค เดี๋ยวรอมันกลับก่อน โอเค กลับแล้ว มาเร็ว เอาไม่ได้ โอเค ได้แล้ว เยส ทำได้ เราทำได้ วู้ฮู้ ดูได้ด้วย ส่องดูได้ ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ ทำไมมันต้องขึ้นโต๊ะก่อนเหรอ อ๋อ เลื่อนโต๊ะมา เพราะว่าเราส่องไม่เห็น อุ้ย ฝั่งนั้นเป็นเหมือนนกนะคะ เหมือนคนที่ เป็นนกใส่หมวกถือไม้เท้า โอเค เหมือนจะต้องมาต่อกัน part หน้านะคะ ว่าคนข้างหน้ามันเป็นใคร เราจะไปตามหาความจริงว่าเราลงมาในโลกใต้พิภพเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากที่อยู่ๆเราอ่านหนังสืออยู่ แล้วอยู่ๆก็เกิดผนังลอก แล้วเราก็ลงมาเรื่อยๆนะคะ จากบ้านของเรา แล้วก็มาเจอโลกใต้พื้นดินหรือใต้พิภพนั่นเองไว้ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัพคลิปต่อ part สามนะคะ งั้นก็ขอจบ part สองไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมาอัพคลิป My Little Pony นะคะ เป็นการอัปเดตอีเวนต์นะคะ part สามเนาะ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย